สี่สอแห่งความเป็นเจ้าของอิมมานูเอล พี่น้องที่รักครับคำว่าพระเจ้าเนี่ยประกอบด้วยคำว่าพระ กับคำว่าเจ้า พระเนี่ยแปลว่าผู้ที่มีคุณ แต่ไม่มีฤทธิ์ เจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีฤทธิ์แต่ไม่มีคุณ คำว่าพระเจ้าเนี่ยแปลว่าผู้ที่มีทั้งฤทธิ์และผู้ที่มีทั้งคุณ แต่คุณลักษณะของความเป็นคุณนั้นหมายถึงคุณความดี คุณลักษณะของความเป็นเจ้าหมายถึงคุณสมบัติของฤทธิเดช ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันในข้อพระคัมภีร์ใน Isaiah บทที่เก้าข้อที่หก ซึ่งสื่อให้เห็นถึงสี่สอซึ่งชี้ถึงความเป็นเจ้า โอเค ทั้งหมดของพระองค์ในพระคัมภีร์แค่ข้อเดียว ซึ่งปรากฏในช่วงคริสต์มาส ถ้าพี่น้องจะดูเนี่ยพี่น้องจะได้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าทำไม อิมมานูเอลถึงเป็นผู้ที่เราสามารถไว้วางใจได้ วันนี้เราจะดูใน Isaiah บทที่เก้าข้อหก ถ้าพี่น้องดูได้ถึงแค่นี้ ให้พี่น้องไปดูต่อในช่องใน YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ หรือ ในหน้าเฟซของผมที่ Facebook หรือที่เม้นแรก สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ โอเค เราอยู่ในช่วงของ หัวข้อครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยคริสต์มาส ซึ่งขอโทษด้วยที่เว้นว่างไปสองวันไม่ได้ตั้งใจเบี้ยว แต่ว่าเดินทางกลับมาที่เชียงคำแล้วระหว่างที่เดินทางนั้นไม่สามารถอัดได้ โอเค นับตั้งแต่วันนี้ก็จะพยายามที่จะอัดทุกวัน พี่น้องไม่ต้องห่วงเข้ามาฟังทุกวันและจำเริญขึ้น เอาละพี่น้องที่รักครับ วันนี้ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน พี่น้องที่รักครับ อย่างที่เราทราบกันแล้วว่า โอเค เราอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของอิมมานูเอล ซึ่ง เรารู้ว่าอิมมานูเอลนั้นเป็นหมายสำคัญที่ถูกปฏิเสธตามที่ซิเมโอนพูดเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าบังเกิดขณะที่ มารีกับโยเซฟกำลังถวายพระองค์ที่พระวิหารบอกว่าคนนี้เป็น อ่าเป็น หมายสำคัญที่จะถูกปฏิเสธ ซึ่งก็สอดคล้องกับ Isaiah บทที่เจ็ดข้อสิบสี่ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยคืออิมมานูเอลที่บอกว่าพระเจ้าจะประทานหมายสำคัญเอง และที่พระเจ้าต้องให้เองเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยใช้ผู้เผยพระวจนะ Isaiah บอกกษัตริย์อาหัสกษัตริย์ทางยูดาห์ให้ขอ แล้วเขาก็พูดจาเหมือนเคร่งศาสนาว่าเขาจะไม่ทดลองพระเจ้าจะไม่ขอแต่จริงๆแล้วก็คือไม่มีความเชื่อจนในที่สุด พระเจ้าต้องให้เองโอเคแล้วก็ให้เราดูต่อไปพี่น้องที่รักสิ่งที่เราคุยกันนั้นอยู่ใน Isaiah บทที่เจ็ดแต่วันนี้เราคุยกันใน Isaiah บทที่เก้าพูดง่ายๆก็คือว่าโอเคอิมมานูเอลที่กล่าวถึงในบทที่เจ็ดซึ่งเราได้เรียนไปแล้วในบทที่แปดก็เป็นองค์เดียวกันกับที่กล่าวถึงในบทที่เก้าดูนะครับบอกว่าเพราะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราพี่น้องเห็นไหมครับว่าเป็นโครงคู่ขนานเด็ก กับบุตรชายโอเค ครับคำว่าเกิดมากับประทานมาซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็น หมายสำคัญเดียวกันกับที่กล่าวถึงใน Isaiah บทที่เจ็ดข้อสิบสี่บอกว่าพระเจ้าจะประทานหมายสำคัญเอง บอกว่าหญิงโอเคสาวจะจะคลอดบุตรชายคือเด็กคนเดียวเด็กคนเดียวกันบุตรชายคนเดียวกันน่ะที่สำคัญก็คือพระคัมภีร์บอกว่าเกิดมาเพื่อเราประทานมาให้เราพี่น้องเห็นไหมครับ พระเยซูคริสต์องค์ Emmanuel นั้นเกิดมาไม่ใช่เพื่อพระองค์แต่เพื่อเรา โอเคพี่น้องจะไปต้องเข้าใจถึงความจริงข้อนี้รวมทั้งเมื่อพระเจ้าพูดว่าพงพันธุ์ของหญิงจะมาทำให้หัวของงูแหลกจุดประสงค์จริงๆไม่ใช่เป็นการจัดการกับมารหรอกจุดประสงค์จริงๆก็คือเพื่อจะช่วยเรา โอเคแล้วเพื่อจะช่วยเราพระองค์ต้องจัดการกับมารอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเมื่อมีการช่วยให้รอด สิ่งที่เราต้องถามคือช่วยให้รอดจากอะไรในตอนนี้ก็คือช่วยให้รอดจากมารก็คือจัดการกับมารจัดการกับบาปถ้าพระเยซูมาเพื่อสิ่งนี้ดูต่อไปแล้วบอกว่าและการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่านพี่น้องเห็นไหมครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า บุคคลผู้นี้คืออิมมานูเอลนั้นก็คือเป็นผู้ที่จะมาปกครองซึ่งลักษณะอย่างหนึ่งก็อย่างที่เรารู้ซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดกันก็คือมีลักษณะของการเป็นกษัตริย์ถูกต้องครับแต่ไม่ใช่เป็นกษัตริย์ของ แค่ที่ใดที่หนึ่งแต่เป็นกษัตริย์ของทั้งแผ่นดินโลกเป็นกษัตริย์ของทั้งจักรวาลแล้วบอกว่าท่านจะถูกเรียกว่าแปลว่านามของผู้นี้โอเคนอกจากนามที่เรียกว่าอิมมานูเอลรวมทั้งอีกนามหนึ่งที่ผมจำไม่ได้ชื่ออะไรนะมาเฮอ ชาลาฮัตบัชโอเค นามอีกนามหนึ่งที่จะถูกกล่าวถึงก็คือนามเหล่านี้พี่น้องที่รักพี่น้องจำเป็นต้องเข้าใจว่าในการเผยพระวจนะนั้นมันมีความสำเร็จหลายเรื่องอย่างที่ผมบอกแล้วความสำเร็จขั้นแรกเกี่ยวกับอิมมานูเอลก็คือความสำเร็จที่เป็นลูกของลูกของอิสยาห์เองซึ่งเป็นลูกคนที่สองโอเค อ่าแต่ในตอนนี้เนี่ยเล็งถึงความสำเร็จในอนาคตซึ่งก็คือความสำเร็จเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงแล้วบอกว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พี่น้องที่รัก ในตอนนี้เล็งถึงสอแรกก็คือสัพพัญญูญาณหรือรู้ทุกอย่างโอเคพระเยซูคริสต์อิมมานูเอลที่มาบังเกิดนั้นสามารถช่วยเราได้เพราะพระองค์สัพพัญญูญาณพระองค์รู้ทุกสิ่งพระองค์รู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคต โอเคพระองค์รู้แม้กระทั่งท่าทีในจิตใจถูกต้องครับแต่จริงๆแล้วถามว่าพระองค์รู้ทุกอย่างไหมจริงๆเนื่องจากพระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์พระองค์จำกัด การรู้อยู่เพียงเรื่องเดียว พี่น้องรู้ใช่ไหมครับก็คือเรื่องว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่เรื่องนี้พระองค์พูดเองว่าแม้กระทั่งพระองค์ไม่รู้โอเคแล้วพระองค์ก็ยังคงไม่รู้อยู่เพราะพระองค์ไม่เคยหยุดความเป็นมนุษย์จำไว้แต่นอกนั้นพระองค์รู้ทั้งหมดและนี่เป็นสาเหตุที่พระองค์สามารถช่วยเราได้ สอต่อไปบอกว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อันนี้ก็คือสัพพานุภาพคำว่าสัพพานุภาพก็คือทำได้ทุกสิ่งพี่น้องที่รักครับ องค์ Emmanuel พระเจ้าสถิตอยู่กับเรานั้นไม่เพียงแต่รู้ทุกอย่างรู้รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องอย่างที่ผมบอกแต่พระองค์ทำได้ทุกสิ่งด้วยโอเคพี่น้องเข้าใจว่าบางคนฉลาดมากแต่ก็ไม่สามารถทำบางอย่างแต่พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรานั้นไม่เพียงแต่ฉลาดมากแต่พระองค์ทำได้ทุกสิ่งแน่นอนอย่างที่เรารู้แล้ว โอเคพระองค์ทำได้ทุกสิ่งที่ไม่ขัดกับลักษณะของความเป็นพระอย่างเช่นสาเหตุที่พระองค์จำเป็นต้องช่วยเราก็เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราพี่น้องเข้าใจไหมพระองค์จำเป็นต้องพูดความจริงเพราะพระองค์เป็นความจริงพระองค์ไม่สามารถโกหกได้ฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงว่าความสามารถในเรื่องของอ่าสัพพานุภาพเราหมายถึง ความสามารถในเรื่องฤทธิเดชแต่จริงๆแล้วพระองค์จะถูกจำกัดด้วยคุณลักษณะของความเป็นพระหรือความดีงามให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าฉะนั้นพี่น้องที่รักเห็นยังครับว่า องค์ Emmanuel ที่เราเชื่อและไว้วางใจหรือถ้าบางคนยังไม่คุณควรที่จะเชื่อและไว้วางใจเพราะพระองค์รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องเดียวกับเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมากับสองทำได้ทุกสิ่งยกเว้นเรื่องเดียวคือสิ่งที่ขัดกับพระลักษณะซึ่งก็คือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆให้ผมได้ยินเราพูดว่าต่อไปพระคัมภีร์บอกว่าและ เป็นพระบิดานิรันดร์ซึ่งก็คือสถิตนิรันดร์พี่น้องที่รักเมื่อพูดถึงตรงนี้ไม่ได้หมายถึงพระเยซูเป็นพระบิดาไม่ครับแต่หมายถึงว่าพระเยซูกับพระบิดานั้นเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันแต่ว่าคนละพระภาคพี่น้องสังเกตป่ะ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งก็บอกว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าเห็นนะพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าพูดชัดเจนพูดง่ายๆก็คือ พระวาทะหรือที่เรียกว่าองค์ Emmanuel พระเจ้าที่ลงมาสถิตอยู่กับเรานั้นจริงๆแล้วพระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันกับพระบิดาแต่เป็นพระเจ้าคนละพระภาคและพระองค์ดำรงอยู่นิรันดร์ความหมายคือตั้งแต่ก่อนมีเวลาจนกระทั่งสืบสืบไปเป็นนิจให้ผมได้เราพูดว่านี่เป็นสาเหตุที่พระองค์สามารถช่วยเราได้พระองค์ไม่เพียงแต่รู้ทุกอย่างพระองค์ไม่สามารถทำได้ทุกสิ่งแต่พระองค์อยู่ตลอดพี่น้องก็จะว่าถ้ารู้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างแต่ว่า <laughs> จำกัดอยู่ช่วงเดียวตายแล้วตายเลยไม่ฟื้นก็ไม่สามารถช่วยเราได้แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ โอเคองค์อิมมานูเอลพระองค์รักเรามากพระองค์ได้ตายจริงและฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไม่ตายอีกและดำรงอยู่นิรันดร์จึงสามารถช่วยเราได้ตลอดไปให้ผมได้ยินเราพูดว่าและสี่สอสุดท้ายคือและองค์สันติราช องค์สันติราชสี่ที่สออันนี้ก็คือสากลสถิตแปลว่าสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกที่ครับไม่มีที่ไหนที่พระเยซูไปไม่ได้ไม่มีที่ไหนที่พระองค์เข้าไม่ถึงนั่นเป็นสาเหตุที่พระองค์สามารถที่จะช่วยเราได้ทุกที่พี่น้องเห็นไหมครับเราสามารถไว้วางใจในองค์ Emmanuel พระเจ้าที่มงมาสถิตอยู่กับเราเพื่อจะจัดการกับศัตรูและใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์นั้นจะถูกตั้งขึ้นเพราะอะไรเพราะเพราะสอแรกก็คือพระองค์สัพพัญญูญาณพระองค์รู้ทุกอย่างสอที่สองก็คือพระองค์สัพพานุภาพพระองค์สามารถช่วยเราได้ทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินไปสำหรับพระองค์สอที่สามก็คือพระองค์สากลสถิตพระองค์สถิตทุกหนทุกแห่งที่สูงที่ลึกพระองค์ช่วยได้หมดไม่มีสิ่งใดที่เกินเกินอาฤทธานุภาพหรือเกินเกินกว่าขอบเขตอำนาจของพระองค์และสี่สอสุดท้ายก็คือว่าเป็นอ่าองค์สันติราชออกอันที่สามผมพูดผิดก็คือไม่มีอันใดที่จำกัดขอบเขตเวลาพระองค์ดำรงอยู่ตลอดไปส่วนสอที่สี่ก็คือสากลสถิตก็คือพระองค์สถิตทุกที่ไม่มีที่ไหนที่สูงเกินไปที่ช่วยไม่ได้หรือต่ำไปที่พระองค์ช่วยไม่ได้และในความเป็นจริงแล้วพระองค์ได้ครอบคลุมทุกอย่างอย่างที่ ผู้เผยพระวจนะได้บอกว่าพระเจ้าบอกให้ขอหมายสำคัญไม่ว่าจากที่สูงหรือที่ต่ำเพราะอะไรเพราะพระองค์มาจากที่สูงคือสวรรค์แล้วพระองค์ลงไปที่ต่ำก็คือตกนรกเพื่อเราแล้วพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วฟื้นกลับไปที่สวรรค์ให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นพี่น้องที่รักครับในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ในขณะที่เราเป็นคนที่เชื่อในองค์อิมมานูเอลพระเจ้าสถิตอยู่กับเราจงไว้วางใจพระองค์จงไว้วางใจในสติปัญญาความสามารถโอเคการสถิตอยู่ตลอดไปและการสถิตอยู่ทุกที่และไว้วางใจพระองค์อย่าให้มีเวลาสักวันหนึ่งที่เรากลัวหรือวิตกกังวลเพราะนี่เป็นข่าวดีพระเจ้าองค์นี้จริงๆอิมมานูเอลซึ่งในที่สุดแล้วในพันธสัญญาใหม่พงไม่ใช่แค่อิมมานูเอลแต่เป็นเบอร์โทนูเบอร์โทนูเอลพระเจ้าที่ทรงอยู่ในเราและพระองค์สามารถช่วยเราได้เพราะพระองค์ช่วยแล้วและช่วยรู้และจะช่วยตลอดไปให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นจงไว้วางใจในพระเจ้าเอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามาดูอ่าอ่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งกล่องที่มุมซ้ายล่างเนี่ยโอเคแปลตามตัว Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือภายในสามปีโอเคภายในสามปีแล้วก็จะ ถึงปีสองพันยี่สิบแปดแล้วเราตั้งใจที่จะแสดงความรัก โอเคที่มีต่ออ๋อ <laughs> จะตั้งใจที่จะแสดงความรักที่มีต่อพระเจ้าด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือการที่จะมีผู้เชื่อคนไทยหนึ่งล้านคนฟังนะครับ เราไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่หมายถึงผู้ที่เชื่อแท้โอเคที่เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าครับเป็น Emmanuel เนี่ยคือพระเจ้าเองที่อวตารมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยเราให้รอดช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกหมดแล้วฉะนั้นถ้าพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์จงรู้ไว้ว่าบาปทั้งหมดทุกชนิดของคุณพระเจ้าได้ทรงโปรดยกหมดแล้วและพระเจ้าไม่ทรงจดจำเพราะว่าพระฤทธิ์เป็นของแท้ไม่มีบาปให้จำอีกต่อไปถูกต้องครับจงหนักแน่นมั่นคงจงมั่นใจในความรอดจนมั่นคงแห่งความเชื่อมีปัญหาอะไรทูลขอทูลขอการช่วยเหลือปลดปล่อยสิทธิอำนาจให้ผมได้ยินหรือพูดว่า แล้วก็หนึ่งที่สองก็คือการที่จะมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามคือมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ให้ผมบอกเราถ้าในที่สุดแล้วเราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะครอบครองด้วยคริสต์มาสถ้าเราจะครอบครองโดยการยึดว่าพระองค์เป็น พระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราชซึ่งแปลว่าสี่สอแห่งการที่พระองค์สัพพัญญูญาณสัพพานุภาพสากลสถิตสถิตนิรันดร์โอเคแล้วก็ไว้วางใจพระองค์เราจะนำประเทศไทยมาถึงพระเจ้าแล้วทุกปีจะทวีคูณให้ผมได้ยินเราพูดว่าให้เราเป็นหนึ่งในบุคคลเหล่านั้นพี่น้องที่รักครับจงเป็นคนที่ขับเคลื่อนมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชา โอเคจงขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาทุกวันประกาศติดตามผลสร้างสาวกวันไหนที่ไม่ได้ทำต่อหน้าก็ให้ทำออนไลน์มาเอาคลิปเอาลิงก์ไปแปะอย่างเช่นวันนี้ผมก็แปะแล้วพี่น้องเอาคลิปไปลิงก์ไปแปะโดยเพราะช่วงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริสต์มาสเอาล่ะครับพี่น้องที่รัก สอโอเคไม่ใช่สออ่าโอเคหนึ่งหนึ่งที่สี่ก็คือขอบาทหนึ่ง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 พี่น้องที่รักครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอน อาทิตย์โอนมาหนึ่งบาทไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code หรือพร้อมเพย์อธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีพี่น้องที่รักครับแล้วก็ถ้าพี่น้องคนไหนยังไม่ได้ทำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่อง Facebook หรือดูจากไหนก็ตามกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดพระพรพี่น้องที่รักครับเวลา หกโมงสี่สิบห้า เนี่ยทุกอย่างจะพร้อมโอเคอย่างเช่นวันนี้นะคำเทศนานี้จะพร้อมและคาดว่าน่าจะมีเพลงด้วยแต่ว่าตอนนี้หลังๆพี่น้องจะพบว่าถ้าผมสามารถปล่อยเพลงได้ผมจะปล่อยเพลงตั้งแต่หกโมงฉะนั้นวันนั้นวันนี้ถ้าพี่น้องคนไหนยังไม่ได้ฟังเนี่ยผมได้ปล่อยปล่อยใหม่โอเคเพลงคริสต์มาสรวมอัลบั้มที่สิบซึ่งอัลบั้มที่ผ่านมานั้นมีคนดูถึง ห้าพัน กว่าแล้วขอบคุณพี่น้องมากช่วยกันแชร์ต่อไปแล้วก็อัลบั้มใหม่ไปช่วยกันฟังเปิดนมัสการพระเจ้าโอเคเปิดทิ้งๆไว้เลยก็ได้สร้างบรรยากาศของคริสต์มาสให้เต็มไปด้วยใจที่ชื่นชมยินดีแล้วก็พี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ทำนะไปดูในข้อความในเมนแรกโอเคไปดูลิงก์ซึ่งพอลิงก์เข้าไปนะจะเป็นลิงก์ที่พูดถึงเกี่ยวกับการที่เมื่อคริสเตียนกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆแล้วเป็นการโดนหลอกเขากำลังล่วงประเวณีและเล่นชู้และเป็นอุบายที่มารใช้อยู่ซึ่งเราต้องปฏิเสธเราจำเป็นต้องกลับมายึดในข่าวประเสริฐแท้ข่าวประเสริฐแท้คือข่าวดีเรื่องพระเยซูของพระเยซูคริสต์โดยที่ไม่ได้กลับไปที่ธรรมบัญญัติให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องที่ต้องการคำอธิบายมากขึ้นให้ดูโอเคแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปดูด้วยกันในครอบครัวไปดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ไปดูด้วยกันในให้ศิษยาภิบาลอาจารย์โรงเรียนพระคริสตธรรมดูเพราะพวกเรารักพระเจ้าแต่มารนั้นเจ้าเล่ห์และมันได้หลอกหลายคนฉะนั้นอย่าลืมพี่น้องครับถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งอย่าลืมเป็นผู้ร่วมงานกับผมอธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีช่วยกันกระจายข้อความเหล่านี้รวมทั้งกระจายไปในกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ พี่น้องคนไหนที่ดูแลกลุ่มต่างๆหรือว่าอยากจะมีส่วนร่วมเช่นอยากจะมีโอกาสฝึกที่จะแต่งเพลงบอกผมแต่เงื่อนไขก็คือเมื่อคุณทำเป็นแล้วคุณจะต้องอัพขึ้นช่องนี้นะโอเคให้เราทำให้ช่องเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อนั้นเป็นชุมชนของเราร่วมกันสำหรับพี่น้องที่ยังไม่รู้นะพี่น้องต้องรู้ว่าในช่องของเราในช่วงของโพสต์เนี่ยคนอื่นก็สามไม่ใช่เพียงแต่ผมคนอื่นก็สามารถโพสต์ได้ให้เป็นช่องของพี่น้องคริสเตียนที่จำเริญไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันเข้าใจพระคัมภีร์อย่างถูกต้องให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับ ตอนนี้ให้เรามารับมาทำสิ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิทมหาสนิทแปลว่าสนิทมากโอเคพระกายของพระเยซูคริสต์เนี่ยแตกหักครับเพื่อให้เราหายดีในนามพระเยซูคริสต์โอเคพระกายแตกหักเพื่อเราหายดี เขาจะพูดสิ่งดีเพื่อเราแต่โย พี่น้องที่รักครับ ผมเป่าประกาศว่า เราได้ตายจากชีวิตเก่า โอเคชีวิตของการเป็นลูกมารความบาปคำสาปแช่ง ตายหมดแล้วฟื้นมาเป็นลูกของพระเจ้า ฟื้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์และสิ่งดีทั้งหมดที่อยู่กำลังเรากำลังอยู่กับเราพี่น้องที่รักครับอย่าลืมนะช่วยกันแล้วก็คนที่มาฟังครั้งแรกเนี่ยให้ลองฟังดูสักสิบวันผมเป่าประกาศว่าคุณมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงหนี้สินของคุณถูกปลดแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะเห็นสิ่งดีเกิดขึ้นผมเป่าประกาศด้วยว่าลองมาฟังแล้วสิบวันแล้วเห็นตัวเองเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นเปิดโอเคเพลงนมัสการวนๆไว้เปิดเพลงนมัสการ อ่าช่วงคริสต์มาสที่เปิดใหม่แล้วก็ช่วยกันเปิดคนไหนที่มีหน้าที่นำนมัสการก็เอาไปนำคนไหนที่แกะเพลงเก่งก็ช่วยผมแกะใส่ขอบโอเคนั้นอย่าลืมพี่น้องที่ละครับแล้วก็คนที่เข้ามายังไม่ได้ดูจนครบเนี่ยผมหนุนใจเราหวังว่าจะชี้ถูกทางนี้โอเคพี่น้องไปดูสิ่งที่อยู่ใน playlist เข้าใจไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็สำหรับพี่น้องที่ดูจนครบแล้วแล้วก็อยากจะอยู่ในช่วงนมัสการช่วงเพลงคริสต์มาสให้ดูด้านนี้โอเคไปเปิดวนๆฟังจำเริญขึ้นในทางของพระเจ้าให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละให้พี่น้องทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลม Emmanuel พระเจ้าอยู่กับคุณครับในนามพระเยซูคริสต์อาเมน